สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ teacher จันทิรากันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลขสี่และฝึกเขียนตัวเลขสี่กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวเลขกันนั้น teacher ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
จากสัปดาห์ที่แล้ว teacher สอนเลขอะไรไปคะ เด็กๆยังจำได้กันไหมเอ่ย เรามาอ่านทบทวนและอ่านออกเสียงตัวเลขไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ไปกันเลย เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลขสาม เลขสาม มีค่าเท่ากับสาม อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Three.
ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ
Three.
เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ตัวเลขสี่และฝึกเขียนตัวเลขสี่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลขสี่ เลขสี่ มีค่าเท่ากับสี่ อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Four.
ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ
Four.
เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาตาม teacher เลยนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ teacher ชูขึ้นมากี่นิ้ว ใช่แล้วค่ะ สี่นิ้ว สี่นิ้ว มีค่าเท่ากับสี่ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ teacher จะแทนค่าตัวเลขสี่ด้วยพี่เต่านะคะ เด็กๆเห็นพี่เต่าไหมคะ พี่เต่ามีกี่ตัว ถูกต้องแล้วค่ะ พี่เต่ามีสี่ตัว แทนค่าด้วยเลขสี่ อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Four.
แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าพี่เต่าอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร เราไปอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ
Turtle.
อ่านออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ
Turtle.
เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกเขียนตัวเลขสี่กันเลยค่ะ ไปกันเลย เรามาฝึกเขียนตัวเลขสี่ไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆสามารถใช้นิ้วลากเส้นบนอากาศได้นะคะ เลขสี่ ลากเส้นเฉียงไปทางซ้าย ช้าๆนะคะเด็กๆ แล้วลากไปทางขวา เก่งมากเลยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆ แล้วลากเส้นตรงลงมา สวยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เรามาฝึกเขียนตัวเลขสี่ไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เลขสี่ ลากเส้นเฉียงไปทางซ้าย ช้าๆนะคะเด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เก่งมากค่ะ แล้วลากเส้นไปทางขวา นั่นเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วลากเส้นตรงลงมา สวยมากค่ะเด็กๆ เลขสี่ของเด็กๆสวยเหมือนของ teacher ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ได้รู้จักตัวเลขและฝึกเขียนตัวเลขกันไปแล้ว teacher ก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ จากภาพมีพี่เต่าทั้งหมดกี่ตัว จับเวลา เริ่มเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ จากภาพมีพี่เต่าทั้งหมด สี่ตัว เรามานับพี่เต่าไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ นับช้าๆนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้คนเก่งของ teacher ทุกคนเลยนะคะ เรามาเล่นเกมทายสีของตัวเลขกันนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าตัวเลขนี้คือเลขอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เลขสี่นั่นเอง แต่เอ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าตัวเลขสี่ตัวนี้เป็นสีอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขนี้เป็นสีเขียว เรามาอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันนะคะเด็กๆ
Green.
เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้คนเก่งของ teacher ทุกคนเลยนะคะ มาทบทวนตัวเลข และฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เลขสี่ อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Four.
ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ
Four.
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักตัวเลขและเล่นเกมกันไปแล้ว teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัด และถ่ายรูปภาพมาอวด teacher กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ตลอดนะคะ จะหยิบหรือจับอะไรก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วเจอกับ teacher ได้ใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย